สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวรถ Ford Ranger Raptor นะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะฮะก็เป็น Raptor แท้เลยมือเดียวป้ายแดง ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัด เพชรบุรีนะฮะสำหรับท่านใดมองหา Raptor นะฮะราคาเล้าๆคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยเน้นภายในก็เดิมๆหมดนะฮะเครื่องช่วงล่างดี ไม่ไม่แน่ใจคันแจ้งแจ้งเข้ามาว่าไม่วิ่งน้อยนะคันนี้นะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทครับผมนะซื้อสดซื้อผ่อนก็ลองกิ้งกลางหาผมกันได้เลยนะฮะก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงสีเทาลัมโบสวยๆนะฮะรถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันมาด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายวันนี้เรามารีวิว Ford Raptor นะฮะตัวนี้ Ranger Raptor สวยๆเอกสารพร้อมโอนนะพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ